สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผมวิ่งรูดนะครับ งวดประจำวันที่ 6 เมษายน 2566 นะครับผม ก็เมื่อวานของเราถามว่ามาตรงรอบนะครับแต่ ไม่มาในตัวเจาะเนาะนะครับมาแค่สายรูดนะครับผมเมื่อวานนี้ ผมให้วิ่ง 4 รูด 7 ใบนะครับเน้นรอบปกติ VIP นะครับ ขอ สรุปแบบคร่าวๆเนาะก็คือของเราเข้าแค่รอบปกตินะครับสายรูด 72 นะครับใครเอา 7 ไปรูดนะครับเข้าไปที่ 72 นะครับตรงๆเนาะแต่ว่าผมไม่ได้เจาะให้นะครับมาแค่สายรูด ส่วน VIP นะครับตัวรอง 814 กับ 21 ของเราเข้ามาวิ่ง 4 นะครับ หรือใครเอา 4 มาประกบคู่ในตัวที่ผมเจาะให้นะครับเข้าไปที่ 4114 เนาะนะครับผม ก็จะประมาณนี้แนวทางเมื่อวานนี้นะครับเกือบหลุดนะครับพี่เกือบหลุดเพราะว่าแนวทางเข้ามาเลขตัวเดียวเนาะ32 23 21 นะครับ26 72 21 นะครับมีแต่เลข 2 เมื่อวานนี้ วันนี้เรามาดูกันครับผม วันนี้ เลขวิ่งนะครับ ผมให้ไปที่เลข 9 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 1 เน้นปกติ ลอง VIP นะครับผม นะครับอาจจะพูดน้อยนะครับพี่เพราะว่า <coughs> พูดเยอะไม่ได้พูดทีไรชอบไอนะครับ ตัวเน้นนะครับผม 10 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ10 12 14 17 19นะครับตัวเจาะ หลักร้อยนะครับให้ไปที่เลข0นะครับผม014 019นะครับผมจะประมาณนี้นะครับสลับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับผมเนาะก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้ง4รอบก็แล้วกันนะครับหรือใครชอบตามผมก็นี่เลยเน้นรอบปกติ ลอง VIP นะครับหรือใครไม่ชอบ9นะครับไม่ชอบ1เอา9มาประกบคู่ในตัวที่ผมเจาะให้ได้นะครับอาจจะเป็น90 92 94 97 99นะครับประมาณนี้ นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ